สวัสดีเจ้า วันนี้น้องไออุ่นจะมาเล่ากระต่ายตื่นตูม มีกระต่ายตั๋วนึ่ง นอนอยู่ใต้ต้นตาล แล้วก็มีลูกตาลตกลงมา กระต่ายตั๋วนั้นก็วิ่งหนีออกมา แล้วช้าง ลิง แรด เสือ ก็ถามว่า กระต่ายตั๋วนั้นทำไมถึงวิ่งหนี กระต่ายก็บอกว่า มีแผ่นดินถล่มตี้ใก้ๆ ต้นตาล หมู่ฝูงจ๊าง เสือ แรดก็วิ่งหนีตวยกับกระต่าย แล้วก็มีบางตั๋วตี้ขาหัก แข้งหัก บางตั๋วก็ตกเหวต๋าย แล้วก็ฝูงลิง ฝูงจ๊าง กับกระต่าย ก็ไปเจอราชสีห์ แล้วราชสีห์ก็ถามว่า ไปไหนมา ทำไมถึงวิ่งหนีแบบนี้ กระต่ายก็บอกว่า มีแผ่นดินถล่มอยู่ใก้ๆ ต้นตาล ราชสีห์ก็บอกว่า พาไปดูได้ก่อ กระต่ายก็พาไปดู แล้วก็ราชสีห์ก็เห็นต้นลูกตาลตกอยู่ใก้ๆ ต้นตาล ก็คิดว่า ลูกตาลตก และกระต่ายตื่นตูมก็วิ่งหนี พากั๋นวิ่งหนีจ๋นตกเหวเลยค่ะ